เขาบอกว่าการที่เราเห็นข่าวแล้วเรามีอารมณ์ไปกับข่าวคราวต่างๆหรือแม้แต่ว่าอารมณ์ร่วมถึงแม้กับกระทั่งพิมพ์ว่าไปในข่าวอย่างเงี้ย
ไม่ดีฮะ
เราอ่ะ ไม่ดีนะฮะ
หลวงปู่ให้แผล
อืม
เองรู้ได้ข่าวแต่แต่เองคิดเป็นบวกอย่าไปคิดเป็นลบ
มองยังไงก็ได้ให้มันเป็นเรื่องที่ดีเกิด
ถูกต้องฮะ
ครับ
เองอยู่ เองอยู่ในโลกเนี่ยเองเองไม่ได้ยินไม่ได้นั่นรับรู้อะไรเลยเป็นเป็นเป็นไม่ได้หรอก
ครับ
นอกจากเองอยู่วิเวก อยู่คนเดียว มามาข้างหน้าดิเนี่ยข้างหน้าเนี่ยว่าง
ครับ อืม
ตามมาจากกระบิน
<laughs>
มันเพิ่งบินมา
ฮะ
บินมาบินเลยนะเนี่ย เรานี่บินเร็วหน่อย มันบินช้าเพราะรถมันเล็ก
<laughs> เพราะถ้าเกิดอะไรที่เราเห็นแล้วมันไม่ดีเนี่ยถ้าเรายังคิดดีไม่ได้เราก็ เบาะข้ามมันไป
ถูก
ฮะ อืม
ใช้ชีวิตเป็นบวกหลวงปู่ท่านบอก
ครับ
พยายามใช้ชีวิตเป็นบวกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
เมื่อก่อนเรามีลบลบบวกบวก พอเราเริ่มสวดมนต์ภาวนาเริ่มแผ่เริ่มพิจารณาเนี่ย
ครับ
มันจะเริ่มบวก
อืม
ทีนี้เริ่มบวกในจิตมันก็เริ่ม พัฒนา จิตมันเริ่มเปิด เปิดไปอยู่ที่ จักรพรรดิอยู่ที่ไตรสรณาคมอยู่หลวงปู่
ครับ
อยู่กับพรหมวิหารทีนี้จิตมันก็จะสว่างตลอด
อ๋อ
ไปไหนมันก็จะเป็นผู้ที่มีประโยชน์กับโลกวิญญาณโดยเฉพาะ
ครับ
เฉพาะเลยวิญญาณเนี่ย
อ๋อ
แน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์นะ จากมนุษย์ที่เกี่ยวข้องพันเกี่ยวพันกัน
ครับ
มนุษย์ที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเขามองเราเฉยๆมนุษย์ที่เกี่ยวเนี่ยพอเขาเห็นเขาเนี่ยเขาจะมีความสุข
อื ม
บางคนมีความทุกข์เนี่ย เขาจะมีน้ำตาไหลน้ำลายยืดอะไรประมาณนั้น
เห็นเราแล้วร้องไห้
ถูกนะเพราะเขามีความทุกข์
ครับ ครับอืม
คลื่นมันไปเปลี่ยนคลื่นที่ไม่ดีให้เขา
มันไปกระทุ้งคลื่นเขาข้างใน
ใช่เกิดเกิดจะฆ่าตัวตายเขาก็ไม่ทำแล้วไง
อืม ครับ
ทีนี้สิ่งที่ดีก็โผล่ขึ้นมา คือมันเปลี่ยนคลื่นเขาได้อะ คลื่นมันเปลี่ยนทางตาหูจมูกลิ้นกายมันอยู่ที่เรา อธิษฐานเปลี่ยนให้เขาหรือ จิตอยู่กับพระ
อ๋อ
คือว่าคือว่าเปิดเครื่องไว้
ครับ
พอเขาเห็นเนี่ยมันก็พุ่งไปแล้ว
อืม
ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไง
ครับ
พอดวงตาเข้าตาครับมันก็เข้าใจ สิ่งที่ไม่ดีที่ที่เขาเงื่อนอยู่มันก็หลบไป
ครับ
ความความดีในอดีตที่เขามีมันก็พุ่งขึ้นมา
อืม
เขาอยากเห็นเราไหม
เห็นเราแล้วมีความสุขเขาก็อยากเห็น
เขาอยากเจอเราไหม
ก็อยากเจอ
ถูก เพราะเราสามารถจะเปลี่ยนให้เขาได้
โอ้โห อันนี้เหมือนเรา
ไม่ใช่เปลี่ยนธรรมดาด้วยกลับบ้านไปผัวด่ามันยังระลึกถึงเราเลย
ครับ ทำอะไรก็ระลึกถึงเราละ
ถูกพอระลึกถึงเราขึ้นจากเราก็ไปเลยไง
ฮะ ครับ
มันก็ไปเปลี่ยนทำให้เขาบรรเทาทุกข์นะทุกข์
อืม
บรรเทาทุกข์ได้เป็นระยะระยะนะ
ครับ
เวลาเขามีปัญหาในชีวิตเขาเนี่ยเวลาสุขเวลาเขามีทุกข์เนี่ยเขานึกถึงเราเนี่ย ความทุกข์มันหายไป
ครับ
แล้วพอเขา ไปสัมผัสมาอีกทุกข์อีก
ครับ
ก็นึกถึงเราอีก
อ่า
มันก็บรรเทาทุกข์ให้เขานั่นแหละ
ครับ เหมือนที่เมื่อก่อนหลวงตาต้องเที่ยวไปหาหลวงปู่ ต้องโดดงานไป
ถูก
มันคือความคิดถึงหรือมันความรักหรือมันคืออะไรอะ
มันบอกไม่ถูกอะตุ๊
หรือ
มันไปมันไม่ไปไม่ได้
หรือโดนหลวงปู่สะกดไปแล้วนะฮะ
มันไม่เห็นไม่ได้
<laughs> ไม่เห็นไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้อะ มันกระวนกระวายอะ
กระวนกระวายใจ
ประมาณนั้นอะ
อยู่ใกล้หลวงปู่แล้วเป็นยังไงฮะหลวงตา
มันมีความสุขละตุ๊มองแล้วมันมีความสุขเราไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลย
ครับ
ท่านก็จะอธิบายเรื่องวิญญาณเรื่องภพชาติเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องอะไรพวกนี้แหละ
ท่านนั่งอยู่ตรงกุฏิแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยแหละ
ไม่รู้ ใครถามอะไรท่านก็ตอบมานั่น
อ๋อ
ถาม ทุกเรื่องตอบทุกเรื่อง
ตอบหมด
เสียเสียใจอย่างเดียวว่าเมื่อก่อนเราถามไม่เป็น ถ้าเราถามเป็นเราจะถามว่าอนาคต สิบปีข้างหน้าเป็นยังไงหลวงปู่ยี่สิบเนี่ยเราเราจะถามแน่นอนเลย
โอ้โห
แต่เราคิดไม่ออก
<laughs>
เราไม่ได้ถาม ส่วนใหญ่จะฟัง
หลวงตา
คนที่เขาถาม
ครับ อืม